วันนี้พี่ก็จะมาทำภารกิจปลอมเป็นเบคอนแล้วออกไปตามหาเด็กหัวร้อน โดยพี่จะสุ่มเข้าไปใน map รวม แล้วไปแกล้งล้านคนใน map เรามาดูกันว่าจะมีใครหัวร้อนกันบ้าง ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย สำหรับคลิปนี้นะผมพี่ก็ขอคนละ1ไลค์แล้วก็1 Subscribe กันด้วยนะครับผมเพราะว่าภายในสิ้นปีนี้เราจะต้องไปถึง 100,000 sub ให้ได้เลย กดไลค์กดใจพี่ด้วย มาเริ่มกันเลย มาหาเป้าหมายก่อนนี่ไงเฮ้ยเจอคนเลือด low ครับผม ขอพี่ลัดหน่อย แป้วโดนเฉยเฮ้ยเอาเรื่องจัดแตกเลยครับผมจังหวะนี้ หาเหยื่อหาเหยื่อนี่ไงนี่ไง อันนี้ดัมมี่นี่ <laughs> หลานดัมมี่อัมบหิตจัดเลยเบคอนตัวนี้เฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ยนี่ไงยิงกลางอากาศยิงกลางอากาศอย่างโกงอะครับยิงกลางอากาศได้นี่ขอปั๊มมันตีครับว่าไงเบคอนนี่เบคอนเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหม็นเหม็นแล้วว่ะมาแล้วหนึ่งคนใช่หรือเปล่าฮะเอ็งใช่คนหัวร้อนหรือเปล่าสุดหล่อบับเอ้าไม่โดนได้ไง เฮ้ยเอ้าโดนรากจังหวะนี้โอ้โอ้โอ้โดนพายุใจเย็นใจเย็นเฮ้ยโอ้เอ็งก็เล่นแรงไปเมื่อกี้ ผมมาโดนบล็อกนะบล็อกขันครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปไหนละเอ้าโดนแดดบล็อกครับผมสวยละ มีแหลกดอเว้ยออกมา ตีไงโอ้ตีแตกหรือเปล่าจังหวะนี้จำกำบอมเอาไม่โดนเฉยเอาแตกอยู่ดีว่ะ เอาเรื่อง finisher ไม่ทัน มาไปกันต่อเอ้ยพ่อหนุ่มคนนี้ว่ายังไงครับผมเบคอนเหมือนกันเฮ้ยเรามันเผ่าพันธุ์เบคอนนะต้องรักกันไว้สิไม่รักกันเหรอไม่รักก็ไม่เป็นไรครับผมพี่เปิดก่อนเลยจังหวะนี้รวบด้วย skill หนึ่งครับผม M1 1 2 3เอาเป่าติดบล็อกเอ้ย แหลกโดออกมาครับผมเกือบแตก ไม่เป็นไรครับผมเอ้าโดนต่อยขัดสวยแล้วมาดิ ปอม skill 2โลหายแล้วนะสุดหล่อมาดิต่อยหนึ่งเฮ้ยต่อยไม่โดนเอ้าดึงมั่วไม่โดนครับผม หุบมาครับผมเจ้าดิ ต่อยหนึ่งต่อยขัดได้สวยรวบโดย skill หนึ่งเรียบร้อย finisher ไปเลย เฮ้ยเฮ้ย นี่ไง <laughs> กูลัดได้อีกหนึ่งตัวบับเขาให้อุ้ยไม่โดนมา เฮ้ยว่าไงครับโดนลัดว่าไงครับผมโดนลัดไปนี่ไงอ้าวต่อยขัดได้สวยรวบ skill หนึ่งนี่แตกไปแล้วผมโอ้จังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะอะไรครับผม เมียนตีครับผมสุดหล่อเฮ้ยจะมางัดโต๊ะพี่เหรอยากกว่าน้อง บล็อกต่อยได้สวยจับด้วย skill 2นี่ แตกไหมอย่างนี้ตบด้วย skill ดึงต่อ นี่เป็นไงโคตรตึงเอ้า โอ้โหมันโดดลงมาแล้วมันต่อยเราได้ว่ะเอาว่ะเอาว่ะมาดิ ยังไงครับผมแดดหน้ามาใส่แดดต่อย เอาโดนต่อยขัดเฉยโอ้อะไรวะนี่เฮ้ย นี่ต้องแตกแล้วจังหวะนี้ เรียบร้อยครับผมจะไปรอดได้ไงครับนี่ไงเอา ไม่โดนเฉยอะไรกันครับเนี่ย ไปกันต่อครับผม อะไรมองหน้าทำไม คิดว่าเป็นเบคอนแล้วพี่จะยอมเหรอไม่ยอม นี่อ่ะเบคอนเหมือนกันเนื้อต่อยกันได้แต่หน้าต่อยอ่ะไม่โดน บล็อกต่อยได้สวย finisher skill หนึ่งไปอย่างวันนี้มา ulti ใกล้มาแล้วนะว่าไงครับว่าไงครับผมขอพี่รัฐหน่อยครับนี่ไงยิงไปครับผม skill 4 7ได้ finisher ไปครับผมเดี๋ยวนี้มาดิครับมาดิครับมีเปล่า มีใครหัวร้อนไหมแถวนี้ อ้าวไอตัวโดน finisher ไปเมื่อกี้นี่หว่าใช่หรือเปล่า มานะหัวร้อนแล้วพี่จัดให้แดนนะอุ้ยไม่โดนเคาน์เตอร์อ้าวเคาน์เตอร์มั่วนะ ยังไงครับยังไงครับเปิดด้วย skill หนึ่งครับผม bomb skill สองยัดได้ไป แดนหน้าต่อยหนึ่งสองเอาโดนจับโอ้โหติดบล็อก เกียวโตไม่โดนสมหน้าเด็กดอยัดหน้าไปครับผมมาดิอุ้ยโดนต่อยขัด skill สะยิงเอา อะไรวะ <laughs> โดนซีเรียสพันเฉยเฮ้ยมาทั้งสองคนว่ะมาดิมาดิครับมาเจอกันที่ทะเลทรายเอ้าเดินเคาน์เตอร์เฉยเอ้ย อย่าเก่งอย่าพึ่งใจเย็น วิ่ง เกือบแตก เกือบแตกใจเย็น โอ้โห bomb skill สองเอาลืมไปว่ามันเคาน์เตอร์แล้ว เอาไหมแดดหน้าไม่โดนครับผมในวันนี้ใส่แดดต่อยหนึ่งสองรวบด้วย skill สองครับผมจังวันนี้ชาร์จ skill สามล้อเป่าแล้วก็ตามด้วยเจ็ดได้ยัดเข้าที่หน้าเรียบร้อย เกมพลิกครับผมจังวันนี้โอ้โหเกือบแตกเมื่อกี้ นี่ซ้ำศพไป
Yeah, boy.
ว่ายังไงครับผมพ่อหนุ่มเฮ้ยอยู่กันเยอะอ่ะเฮ้ยมีออร่าด้วยป่ะนี่มัน20,000 คิวด้วยว่ะ อ้าวต่อยได้ครับผมแดดมาหาพี่ทำไมวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มาเล่นที่เผลอหรือเปล่านะเลงครับผมเลงก่อนเลงก่อนเอาตัวไหนดีว่างั้นเอาสองตัวไปเลยแล้วกันนะ เอาอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยมันโมโหมันโมโหอ้าวโดนหนึ่งหมัดเข้าที่เบ้าหน้านี่ bomb skill สองยัดหน้าไปเฮ้ยอะไร อะไรจะเอาเหรอจะเอาเหรอเฮ้ย20,000 คิวเหรอไปแล้วครับผมไม่อยู่แล้ว <laughs> จังหวะกองโจรนี่ไงรอ skill cooldown กูรอสกิลนี่ถังขยะปลายัดหน้าเอาโดนสองเอาไปดิครับเจ็ดได้ไหม อยากโดน finisher หรือเปล่าสุดหล่อมาดิ ใส่ได้ต่อยหนึ่งสองรวบด้วย skill เรียบร้อย finisher ไปครับผมได้หนึ่งตัวสวัสดีครับร้านแบบตึงๆอะไรอะไร20,000 คิว โอ้โหโคตรตึง เฮ้ยเฮ้ยขอหน่อยครับ ขอหน่อยนี่ <laughs> โดนปลาถังขยะยัดหน้าไปครับผมในวันนี้เอาเฮ้ยโมโหอ่ะนี่ไงเดินหน้าไปอย่างนี้เลยเหรอ นี่ไง เฮ้ยมีคนเลื่อนโลขอหน่อยครับขอหน่อยครับขอพี่รัฐหน่อยครับ นี่ไงเจ็ดได้ยัดเข้าที่หน้าโอ้โห finisher ได้หนึ่งตัว โดนครับผมมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเลือด low แตกเปล่า แตกหรือเปล่าเอา โดนเลยวะกลาง ulti นี่หว่าปั๊บเขาให้อุ้ยไม่โดนเอาแดดหน้ามาอย่างงี้ แดดหน้าไปอย่างนี้ก็แตกครับผมสุดรอมาได้มาอีกหนึ่งตัวครับผมอุ้ย กด ulti ว่ะเฮ้ยใจเย็นโอ้โหเราก็มี ulti นะรอเลือดโล รอเลือดโลโลนี่ไง finisher ได้มาอีกตัว บักมาให้ ยิง ชาร์จยิงโอ้ยยิงไม่โดนว่ะเฮ้ยไอตัวมีออร่าเนี่ยมันแค้นเราจัดเลยว่ะน้อง มาแล้วมาแล้ว มาแล้วว่ะสวัสดีครับคิดว่าพี่กลัวเหรอครับกูวิ่งก่อน วิ่งรอ skill ครับผมจังหวะนี้เอาชาร์จ เอามันอยู่ซ้ายมือว่ะ สวยละ เจ็บอยู่เจ็บอยู่จังหวะนี้ยังไงลุกขึ้นมาครับผมขอต่อยนะครับต่อยเอา ulti ครับนี่ไงบองเขาที่หน้าไปโดน แดดหน้าต่อย1 2รวบด้วย skill 1ครับผม อะไรเบคอนอะไรเบคอน อะไรของมึงว่าเบคอนมึงเดินบล็อกทำไมนี่ <laughs> เบคอนมันเดินบล็อกค้างว่ะตัว F มันค้างหรือเปล่า เอาแดดหน้าโดนเบคอนนี่ไงอย่าทำเบคอนครับผมพี่ทำได้คนเดียวอย่าทำเบคอนนี่ไงยิง3แล้วเจ็ดได้เอาที่หน้าอุ้ยไม่โดนว่ะ มันบล็อกทัน ใส่แดดต่อยอ้าวไม่โดนอ้าวบล็อกได้ครับผมตรงนี้เอาโดนลัดเฉย ไปต่อครับผมอุ้ยมาครับผมสวัสดีครับ นี่ไงกวนประสาทมันครับผมเรากวนประสาทมัน รอแบบเอากด ulti ไม่ใช่กดแล้ว emote ก่อน emote อะไรนี่ ไม่รู้อ่ะกดรับไปก่อนอย่างนี้ ไปต่อครับผม นี่มันมาแล้วมันมาแล้วใส่ได้ต่อย1 2รวบเป็น skill 1ครับผม เอาวันนี้เอวันรอ1 2 3เอาแหลกดอไปสวยได้แหลกดอมานะจังหวะนี้ ยิง skill 3เอาไม่โดนปอม skill 2อ้าวไม่โดนอีกโดนรวบฟรี เจ็บอยู่ uppercut งัดเหรองัดไม่โดนว่ะเสียเหล็กดอ มาดิ แดดต่อยเอ้าต่อยได้สวย รวบด้วย skill 1 F1 1 2ย่ำกระหม่อมเอ้าวอล combo ไปครับผมไม่ต้องย่ำกระหม่อมอย่างนี้ ปอม skill 2ยัดไปแล้วก็เจ็ดได้ตามเหยียบโอ้ยเจ็ดได้ไม่ถึงว่าเสียดาย ยิง skill 3โอ้ยโดนนะโดนนะเอ้าติดบล็อกเฉยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น uppercut งัดมาต่อย1 2 3ตบ3ต่อยเฮ้ย เกือบแตกครับผมมาดิครับมาดิมาดิโอ้แถวนี้เลือดโลเยอะจัด เอาอะไรอ่ะ โอ้โหมันต่อย skill 1โอ้โห ulti ยัดหน้าเลยเมื่อกี้ใครทำฮะใครทำ มาเฮ้ยโอ้ยไอ้นี่มันหนีเก่งจังวะ โอ้ ulti กูจนหมดอ่ะ ulti จนหมดอ่ะยังเอามันไม่ตายอ่ะไม่เป็นไรครับผม skill ธรรมดาก็ได้หนีจังหวะนี้มา หนีแล้วก็ต่อยต่อยแล้วก็ตบนี่ไงรวบด้วย skill 1เดี๋ยวว่า1 2 3ย่ำกาหม่อมมาโดนแล้วจังหวะนี้ปอม skill 2เต็มหน้านะจังหวะนี้เฮ้ยยังไงเกือบแตกสวัสดีครับสวัสดีครับ ยิง skill 3แล้วก็เจ็ดได้อุ้ยเจ็ดได้ผิดทางฮะเอ้ยไม่งั้นมันแตกแล้วเอา กูโดนปูรัด เดี๋ยวนะมาต่อย1 2รวบด้วย skill 1โอ้ยกูโดนปูอีกแล้วกูเริ่มรำคาญปูแล้วมาแบบนี้ฮะ ปูนี่มันเลือดเยอะแล้วก็น่ารำคาญมากไม่ค่อยมีคนตีนะช่วงนี้เอา โดนดิรวบมา แตกครับผมได้มาตัวนึง อันนี้มันกดจัดเลยวะ เจ้าพี่ได้ไหมน้องไอ้นี่มันไปดูคิวมาแล้วมัน 28,000 นะ คิวเขา 28,000 นะเชิงหนาอยู่แต่ไม่เป็นไรครับผม มันเล่นตัวที่โดนเราเคาน์เตอร์นะ นี่ไงไซตามะมันโดนจีน้อยเคาน์เตอร์ง่ายนะเพราะว่ามัน skill มัน สแปมได้ง่ายไงนี่ไงมันไม่มี skill กันสแปมนะ ถ้าอยากเจอจีน้อยก็ต้องเล่นตัวที่แบบ มีเคาน์เตอร์ ไม่อะตอมิกก็กาโร่2ตัว ถ้ากาโร่นี่เป็นตัวที่เคาน์เตอร์ธรรมชาติมากเอ็ดไดยัดที่หน้าเอาแตก เรียบร้อยโอ้โหเกือบโดนปูหนีบแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย ไปครับผมรอเขาเกิดเอ้า ออกไปแล้วนี่หว่า โอ้โหออกไปแล้วครับผมโอ้เสียดายว่ะเป็นไงกันบ้างผมสำหรับคลิปวิดีโอปลอมเป็นเบคอนออกไปตามหาเด็กหัวร้อนนะครับผมหากน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ EP หน้า